ครับวันนี้บอสบ้านนาก็มาเป็นทีมงานอีกครั้งนะครับ ให้กับสมาคมการผังเมืองไทยนะครับ มาพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ให้เป็น smart city นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านสมศักดิ์นะครับ ประธานสภา เทศบาลนครนครสวรรค์นะฮะกำลังดูเกี่ยวกับแผนผังในการพัฒนาเมืองอยู่นะฮะ พร้อมกับท่านธำรง อุปนายกสมาคมการผังเมืองไทยนะฮะ ก็กำลังอธิบายอยู่นะฮะว่า แผนที่ในการพัฒนาเมืองเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะครับ บอสบ้านนามาทำหน้าที่ในการไลฟ์สดนะครับ ในการถ่ายคลิปตัดต่อวิดีโอ
ครับสวัสดีครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกานะครับอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย คณะกรรมการกฎบัตรไทยวันนี้นะครับคือวันที่ 28 เดือนตุลาคม 2564 นะครับ เราได้เดินทางนะครับมาที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่มีการประชุมสัมมนานะครับ จะจัดขึ้นในวันนี้คือวันที่ 28 และ 29 2 วัน วันนี้ผมเดินทางมาถึงเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับตอนนี้คือด้านหน้าอาคารนะครับจะเห็นว่าเป็นอาคารที่สวยงามนะครับสร้างเมื่อหลายสิบปีผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเทศบาลนะครับเพื่อที่จะไปดูว่าการจัดเตรียมการประชุมในวันนี้นะครับก็คือประชุมเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเรื่องของนครสวรรค์การก้าวเข้าสู่เมืองอัจฉริยะนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพานำเข้าไปชมนะครับในพื้นที่ของ เทศบาลนครนครสวรรค์นะครับเหมือนทำเนียบขาวเลย <laughs> ผมดูข้างนอกนะพอดีผมมาเจอท่าน ประธานสภานะครับท่านสมศักดิ์อรุณสุรัตน์นะครับท่านสมศักดิ์ครับเราจะมีการประชุมในวันนี้นะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปในเรื่องของเมืองอัจฉริยะนะครับนครสวรรค์อัจฉริยะท่านมีแนวคิดอะไรยังไงของเทศบาลที่ได้ชวนทางสมาคมการผังเมืองและกฎบัตรไทยเข้ามาทำนครสวรรค์ครับ
ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะเรื่องผังเมืองเนี่ยมันคือ การเริ่มต้นของการวางเมืองให้เป็น Growth City เป็น Smart City มันต้องเริ่มจากผังเมืองที่ดีก่อน
ครับ ครับ อ่าฮะ
นะครับ เราก็เล็งเห็นว่างานวิจัยต่างๆเนี่ยที่มันทำให้เมืองเราพัฒนาขึ้นในรูปแบบของผังเมืองเนี่ย
ครับ
มันจะนำไปสู่ความเจริญในด้านต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น environment ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการขนส่งต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันเนี่ยมันเกิดจากการที่วางผังเมืองที่ดี
ครับ
ผังเมืองที่ดีอ่ะจะทำให้เมืองเราเติบโตเป็น smart city ได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น
ตอนนี้ครับเรากำลังจะเดินเข้าไปในอาคารนะครับอาคารซึ่งอันนี้เป็นด้านหน้าส่วนด้านหลังจะอยู่ติดเขากบนะครับเขากบซึ่งเป็น ทำเลที่ตั้งนะครับ location ก็สวยงามมากนะครับ อาคารนี้จะมีการใช้ลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้น 5 ห้องประชุมใหญ่เลยนะครับ
เราจะไปที่ห้องผมก่อนใช่ไหม
จะผมว่าไปชมห้องท่านก่อนเนาะเพราะท่านประธานสภาท่านเป็นบุคลากรของจังหวัด
ครับได้ครับ
ของทางองค์กรปกครองท้องถิ่นของเทศบาลนะที่เป็นบุคลากรที่สำคัญนะครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง นะครับไปดูห้องทำงานของท่านนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงห้องโล่งนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็น Open Space
ห้องท่านนายกเทศมนตรี
ที่สวยงามไอ้ทางซ้ายมือคือห้อง
ของท่านนายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรีนครสวรรค์ท่าน จิตรเกษมนิโรธ
ก็เป็นประธานกฎบัตรนครสวรรค์ด้วย
ธนรัตน์ใช่ครับท่านเป็นประธานกฎบัตรนครสวรรค์ส่วนท่านสมศักดิ์อรุณสุรัตน์เป็นรองประธานกรรมการกฎบัตรไทยนะครับแล้วท่านก็เป็นกรรมการในนครสวรรค์ด้วยใช่ไหมครับ ด้วยเดี๋ยวผมว่าให้ท่านลองดูว่าจะไปห้องท่านเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็คือห้องท่านประธานสภาเทศบาลนครสวรรค์ท่านสมศักดิ์
สำนักงานกฎบัตรนครสวรรค์
อรุณสุรัตน์นะครับก็มีไอ้ตัวนี้ครับสำนักงานกฎบัตรนครสวรรค์ NSN Charter นะครับสำนักงานกฎบัตรนครสวรรค์เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับไปดูข้างใน
ครับเชิญฮะ
อันนี้เข้ามาในห้องท่านแล้วนะยังเป็นส่วนต้อนรับนะครับส่วนต้อนรับด้านหน้า
ด้านหน้า นี่ฮะนี่คือส่วนของกฎบัตร
ท่านครับตรงนี้คือส่วนที่ท่านจัดเตรียมไว้ที่กฎบัตร เป็นห้องทำงานใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะ
เป็นห้องทำงานกฎบัตรเมืองนะครับนี่เป็นห้องโล่งๆตอนนี้ก็โอเคนะครับท่านมีพื้นที่สเปซพอสมควรแล้วก็เป็นห้องทำงานของกฎบัตรถ้ากฎบัตรขับเคลื่อนเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ก็คงจะ
ครับใช้พื้นที่นี้ฮะเป็นห้องทำงาน
มีพนักงาน มีน้องๆเข้ามาอยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะออกมาดูกฎบัตรได้นะครับอยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงว่ากฎบัตรความเข้มแข็งของนครสวรรค์เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ความเข้มแข็งกฎบัตรนี่เกิดขึ้นจากสองส่วนส่วนหนึ่งผู้นำของกฎบัตรคือประธานกฎบัตรนครสวรรค์ท่านนายกเนี่ยเอาใจใส่และให้ความสำคัญ กับการพัฒนาเมืองในรูปของ charter ก็คืองานกฎบัตรนะฮะส่วนที่สองคือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์เองในเขตเทศบาลเองที่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้การพัฒนาเมืองหาค่าเป้าหมายของเมืองนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ ครับแต่ยังไงก็ตามผมมีความเชื่อว่าเมืองเราจะพัฒนาอย่างไรก็ตามเป็นเมืองที่มันเป็น smart เป็นเกณฑ์ smart growth LEED ND Form Based Code ที่ทางสมาคมการผังเมืองและกฎบัตรไทยของเรากำลังดำเนินการนะครับ ก็ยังไม่พ้นการพัฒนาคนผมเชื่อว่าถ้าเทศบาลเรามีศักยภาพในการพัฒนาคน เมื่อไหร่ก็ตามคนเราพัฒนาแล้วนะฮะมีศักยภาพพร้อมแล้วเนี่ย งานอะไรก็จะไร้ผลถ้าคนไม่พัฒนาผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ผมก็ชื่นใจแทนท่านประธานสภานะหลายครั้งที่เราเข้ามาในเทศบาลนครสวรรค์ความร่วมมือนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเดี๋ยวผมว่าเราไปห้องชมห้องท่านดีกว่านะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปชมห้องท่าน ครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปในห้องท่านประธานสภาท่านสมศักดิ์อรุณสุรัตน์ไปที่ในโต๊ะทำงานของท่านอยู่ฝั่งนี้นะครับทางนี้เลยนะครับ ทางนี้อันนี้คือโต๊ะทำงาน ของท่านโอ้ห้องโอโถงดีนะครับ ท่านครับห้องนี้ ท่านนั่งอยู่กี่ปีแล้วครับเนี่ยน่าจะหลายปีแล้วเนาะ
ปีนี้เป็นปีที่ 10ฮะปีนี้ปีที่10
โอ้โหเป็นปีที่10แล้วนับต่อไปอีกกี่ปีครับช่วงนี้หลังจากมีการเลือกตั้งอีก 4
ก็ ไม่แน่ฮะเพราะอายุจะ70กว่าแล้วหมดสมัยนี้ผม72แล้วผมอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้
นอกรอบก่อนที่เราจะมีการประชุมวันนี้นะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกา เป็นต้นไปจนถึงเวลา 16:30 น.นะครับของการประชุมเรื่องของเมืองอัจฉริยะนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวยังไงท่านก็จะมี session ในการที่จะบรรยายด้วยเนาะวันนี้นะครับในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราค่อยพบกันนะครับในห้องประชุมวันนี้เราเป็นการมาพูดคุยกันนอกรอบเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องมาเยี่ยม ห้องทำงานของท่านก่อนนะครับท่านเป็นกันเองมาก
หรือเราไปชั้น 5 ห้องประชุมครับ
ไปชั้น 5 ต่อไหม ไปดูห้องประชุมนิดนึง ไปดูให้หมดเลย ชั้น 5 นะครับซึ่งห้องประชุมชั้น 5ไอ้ตรงนี้คือพื้นที่ที่เราจะลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนนะครับจะเตรียมไว้เรียบร้อยในช่วงบ่ายซึ่งขณะนี้ก็เวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับช่วงนี้นะครับเหลือประมาณสัก เที่ยงนะครับก็จะมี ทีมงานน้องลงทะเบียนนะครับมารับลงทะเบียนจะมีประชาชนทั้งชาร์เตอร์นะครับทั้งประชาชนในพื้นที่ที่จะพัฒนาไอ้ตัวกฎบัตรเมืองอัจฉริยะของเรานะครับมาร่วมประชุมกัน โอ้โหห้องประชุมนะครับ นี่คือห้องประชุมเทศบาลนครสวรรค์นะครับท่านจะเห็นว่าพื้นที่สเปซของเขาเนี่ยกว้างใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้ท่านยืนตรงจอมอนิเตอร์นิดหนึ่งนะครับดูนี่อลังการงานสร้างมากนะฮะดูแล้วแบบนะไอ้ตรงนี้ก็คือแถวเป็น VIP นะครับมีผู้เข้าร่วมประชุมของเรานะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราก็มาชมห้องประชุมกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยว ช่วง 13 นาฬิกา13 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการประชุมในห้องนี้แหละครับโดยวันนี้มีท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดมาเป็นประธานในการประชุมของเรานะครับเรื่อง นครสวรรค์สู่เมืองอัจฉริยะ
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรา 13 นาฬิกาครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับว่าถ้าอยาก
ท่านจะมีอะไรฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับพี่น้องชาวนครสวรรค์ในเรื่องของการประชุมตรงนี้ครับ
ก็ ความสำคัญของการประชุมก็คือเริ่มจากบ่ายวันนี้นะฮะบ่ายโมงตรงนะท่านผู้ว่าจะมาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประชุมนะฮะ แล้วในวันที่ 29คือวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มประชุมตั้งแต่ 8:30 นถึง 16:30 ก็คือบ่าย 4:30 นนะฮะ ทั้งวัน นะครับพรุ่งนี้จะเป็นการปฏิบัติการของคนในย่านที่เราจะมาทำพื้นที่สมาร์ทบล็อกนะครับในส่วนของศูนย์การค้าท่ารถแต่ในวันนี้เรากำลังจะมาวันนี้ครึ่งวันของวันนี้เราจะทบทวนงานกดบัตรของเราแล้วก็ตั้งค่าเป้าหมายสรุปค่าเป้าหมายของเมืองว่า ในอนาคตเนี่ยค่าเป้าหมายของเมืองเนี่ยจะไปอย่างไร
ครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานสภาเทศบาลนครสวรรค์ท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมศักดิ์อรุณสุรัตน์นะครับที่มาแนะนำสถานที่ตั้งแต่เริ่มเข้าเลยนะครับสมาคมการผังเมืองไทยนะครับกำลังทำโมเดลเพื่อที่จะให้ คนในพื้นที่นะครับมาทดสอบนะครับว่าเมืองของเขาเขาจะสร้างอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาทางนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเป็น ข้ามสะพาน เดชาติวงศ์มานะครับ ตรงนี้นะฮะ เส้นนี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ที่จะไปกำแพงเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ไปพิษณุโลก117นะครับ ตรงนั้นก็คือถนนมาตุลีพื้นที่ตรงนี้นะจะอยู่ประมาณสัก0.3 ตารางกิโลเมตร ซึ่งตอนนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้ว สามารถสร้างเป็นอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ได้ และจะเป็นศูนย์เศรษฐกิจของเมือง และจะเป็นย่านอัจฉริยะของนครสวรรค์นะครับ เราจะทำเป็น smart block เดี๋ยวในวันที่ 29 นะครับ เราจะมีพี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ มาทดสอบการสร้างเมืองนะครับ โดยผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เขาจะมาสร้างเมืองของเขาเองนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรยังไง โดยเราจะมีแผนที่ map ตรงนั้นให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลโก้ ให้เขาทำกันว่าถ้าท่านต้องการนะครับ ศูนย์เศรษฐกิจตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่พักผ่อนหย่อนใจสวนสาธารณะนะครับ มีเรื่องของสาโภคสาปการต่างๆ ที่เป็นโรงพยาบาล เป็นสถานพยาบาล เป็น wellness จะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาต้องสร้างเมืองเขาเองนะครับ เขาลอง
เดี๋ยวประสานกันนิวัฒน์ช่วยประสานด้วยนะฮะแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยคือท่านประธานสภาท่านอยู่นี่อยู่แล้ว ท่านเป็นรองประธานกฎบัตรด้วยนะครับ ถ้ากรุงเทพประสานตรงมาเราจะเอาที่บขสนะ เป็นจุดแต่ว่าอาจจะไม่เร็ววันนะฮะขอสักประมาณสัก2-3 เดือนที่จะเคลียร์พื้นที่ เพราะว่าท่านจะไปแต่งทำน้ำทำไฟทำแอร์เรียบร้อยนิดนึง นะครับ แล้วก็แต่งแล้วก็เดี๋ยวเพราะนั้นปุ๊บเนี่ยยืนยันว่า ขอประสานช่วยประสานผลิตภัณฑ์นวัตกรรมของ SME ของเราเนี่ยมาลงที่นี่ นะให้มาอย่างน้อยขายได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าให้มันมีที่ outlet ให้เขาได้มีจุดจัดแสดง ถึงแสดงว่าโซนนี้ตรงนั้นเดินถึง แต่โซนนี้ไม่ได้ โซนนี้ไกลไป
ครับมันจะยืดออกมา
ครับ
ครับเบื้องต้นครับเบื้องต้น
โอเคถ้างั้น นะครับว่ารูปแบบหน้าตาของสภาพแวดล้อมทั้งอาคารทั้งการใช้ที่ดินเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ส่วน
ร่วมมือของพวกเราคนในท้องถิ่นนะครับ ที่มาช่วยกันออกความคิดออกแบบ
โอเคครับ หลังจากที่เรากลับมาจากนครสวรรค์นะครับ บอสบ้านนาก็ขับรถตรงมาที่สวนของบอสบ้านนาเลยนะฮะ เราไปนครสวรรค์ 2-3 วันนะครับ เพื่อไปพัฒนานะฮะจังหวัดนครสวรรค์ให้เป็น smart city นะครับ ไปกับทางสมาคมการผังเมืองไทยนะฮะก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาเปิดงานนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับ แล้วก็ประธานสภาเทศบาลนครสวรรค์นะฮะ แล้วก็ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์นะฮะมาเปิดงานนะฮะบอสบ้านนาก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ไปช่วยนะครับพัฒนาเมือง นครสวรรค์ให้เป็น Smart City นะครับ กลับมาที่สวนของบอสบ้านนานะครับบอสบ้านนาก็มีภารกิจนะครับ ต้องมาดูแลสวนนะฮะแล้วก็มาดูแลคุณแม่นะฮะแล้วก็ไป 2-3 วันเราก็กลับมาดูเป็ดดูไก่ไข่อารมณ์ดี แล้วก็ไก่ชนเงินล้านของเรานะฮะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลัง ปอกผลไม้อยู่นะฮะแม่ทำอะไรอยู่
ปอกผลไม้ลูกแล้วก็ผัดไทยไว้ให้
ปอกผลไม้ ผัดไทยนะฮะคุณแม่พอรู้ว่าเรากลับมาจากนครสวรรค์นะฮะบอสบ้านนาก็เป็นคนนครสวรรค์นะฮะก็เลยกลับไปพัฒนาเมืองนะฮะไปพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจของเรานะฮะกับสมาคมการผังเมืองไทยนะครับเดี๋ยว เดือนหน้านะฮะประมาณวันที่ 22 พฤศจิกายน เราก็จะไป ในเรื่องของ แผนการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์อีกนะฮะแต่วันนี้นะภารกิจของบอสบ้านนาก็ได้มาดูแลคุณแม่นะฮะคุณแม่ก็ของฝากนะฮะอันนี้ ฝรั่ง ฝากมาจากคุณสมศักดิ์นะฮะประธานสภาเทศบาล จังหวัดนครสวรรค์ฝากมานะฮะเราก็ต้องมีภารกิจที่จะมาดูสวนของบอสบ้านนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไข่ไก่ชนของเรา นะฮะ อ้าวทำไมไฟไม่ติดอ่ะเนี่ย
ไฟไม่ติดนะพอจะเป็นที่สายลูก
ลองขยับดูยัง
ไม่
ไฟดับ ตรงกรงเป็ดนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงเดี๋ยวให้ช่างมาดูนะฮะ เดี๋ยวดูกรง ไก่ไข่อารมณ์ดีของเรานะฮะโอเคจากที่เราใช้ ไฟไล่ยุงนะครับ แล้วก็มีเครื่องดูดยุงนะฮะอันนี้ช่วยเขาได้มากเลยนะครับ แทบไม่มียุงเลยนะฮะแล้วเขาก็โอเคเขา happy มากนะฮะแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครเลี้ยงปศุสัตว์หรือเลี้ยงไก่นะฮะไอตัว ไฟไล่ยุงแล้วก็เครื่องดูดยุงนะฮะ อันนี้คือเป็นเครื่องดูดที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะ ยุงเนี่ยหมดเลยนะฮะ ค่อนข้างโอเคมากไก่ตอนนี้เขาก็ถึงเขาอยู่ตาม ท้องนาตามป่าอย่างนี้นะฮะยุงก็มีไม่เยอะนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ใครยังไม่เคย เลี้ยงไก่ลองเข้ามาดูได้ฮะลองเข้าไปดูนะฮะ เขาอยู่กันแฮปปี้ยุงก็ไม่ค่อยมี นะครับ นะฮะลองดูเข้าไปดูข้างในดูนะฮะ เขาก็อยู่กันแบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟไล่ยุงมีที่อยู่ยุงเห็นข้างล่างไหมครับเห็นข้างล่างนี่คือยุงเต็มเลยนะครับตรงเนี้ยยุงเยอะ แล้วก็นะฮะรู้สึกว่าบางตัวก็จะฟักไข่แล้วนะฮะ ลองนับเนี่ยน่าจะ แม่หนึ่งไข่ประมาณ10ฟองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อน โอเคนะฮะอันนี้เจ้าขาว ขาวทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะฮะ อันนี้ตัวเมียเนี่ยตัวใหญ่มากนะฮะสีสวยด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้กำลังฟักแล้วนะฮะ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวเราจะอาจจะมี ลูกไก่สีขาวกันทั้งคอกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ นะฮะ ก็จะไข่ แม่ไก่มี3ตัวนะฮะ อ๋อเริ่มกกไข่กันหมดแล้วนะฮะ ตัวดำนะฮะเราจะมีแม่ตัวขาว แล้วก็มีแม่ตัวดำนะฮะ อันนี้ก็เริ่มกกไข่ละ มีขาวดำมีแดงนะฮะเราก็จะเตรียมได้รับ ลูกไก่ ตัวนี้ตัวแดง นะฮะ โอ้ นะฮะตอนนี้ก็กกไข่แล้วฮะกกไข่แล้ว นะกกไข่กันทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้ตัวแดงครับตัวแดง ก็กกไข่ละโอเคนะครับ ก็โครงสร้างค่อนข้างดีเลยนะฮะตัวผู้สีขาวแล้วก็มี ตัวเมียที่เป็นสีขาว ตัวสีดำนะครับแล้วก็ตัวสีแดงเหมือนแม่สีเลยนะฮะ ก็ ภารกิจของบอสบ้านนานะครับหลังจากที่เรา ไปทำภารกิจในการพัฒนาเมืองนะฮะ สมาคมการผังเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็น หน่วยงานนะครับภาคเอกชนนะฮะที่มีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาเมืองให้เป็น smart city เอ่ยนะฮะเป็น wellness center เอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับแม่สอด อุดรนะครับจนถึงนครสวรรค์นะครับเราก็จะเป็นหน่วยงานนะครับที่ไปพัฒนาเมืองนะโดยเอา smart block จาก บาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับจากแวนคูเวอร์เอยจากต่างประเทศมาพัฒนานะฮะจังหวัดในประเทศไทยนะเพื่อให้เป็น smart city แล้วก็ให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็พัฒนาคุณภาพของประชาชนในจังหวัดนั้นๆนะครับ และส่วนหนึ่งเราก็ทำงานในส่วนของธุรกิจนะฮะหรือเป็นจิตอาสาที่ไปช่วยพัฒนาเมืองนะฮะแล้วก็ไปช่วยพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดด้วยนะครับเราก็กลับมาที่ปทุมธานีนะฮะส่วนของบอสบ้านนาก็ มาดูแล นะฮะ smart farming ของเรานะฮะเป็น smart farming เล็กๆที่ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันนะฮะ ได้เห็นธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาตินะฮะแล้วก็คุณแม่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่มีความสุขนะฮะ ภารกิจของบอสบ้านนาวันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวขอ ทานข้าวก่อนนะฮะเพราะว่าก็เพิ่งมาถึงนะฮะบอสบ้านนาก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะฮะตอนนี้ก็ 2-3 ทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันครั้งต่อไป